สวัสดีครับการคิดนะครับวิธีคิดนะครับค่า r าร์ i n ินะครับให้กับอาร์เิงให้ LED นะครับวิธีคิดค่านะครับอาร์ินะครับให้ LED นะครับที่พอดสามนะครับของ AT89C2051 นะครับเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ยี่สิบขาครับ LED ที่ใช้ควรจะเป็นแบบอุลต้า LED นะครับเพราะว่ามันจะ มีความสว่างสูงกว่า LED ธรรมดาถึงสิบเท่าตัวนะครับความสว่างของมันจะอยู่ในช่วง2มิลลิแอมนะครับถึง20มิลลิแอมนะครับซึ่งจะทําให้ไมโครนเลอร์มีพลระน้อยลงนะครับมีโหลดน้อยลงนะครับทําให้ตัวมันไม่ร้อนมากอ่าลดความร้อนในตัวได้สูงนะครับอ่ที่ขาพี่สามนะครับที่ขาขอดสามนะครับอ่าแต่ละขานะครับจะมีกระแสซิงค์นะครับที่101มิลลิแอมนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งมิลลิแอมที่ v c c ห้าโวลต์นะครับเเราจะมาหาเดี๋ยวนะเราจะมาหาค่าความต้านทานของ r ซิงตัวนี้นะครับเป็นรีซซสเตอร์นะครับ r ซิงนะครับ r ซิงคืออะไรครับซิงก็คือไฟนะครับไฟ v t c 5ห้าโวลต์อย่างนี้นะครับไฟจากภายนอกนะครับไหลเข้ามานะครับ ผ่านแนวแผ่นอุลตรราเลสนะครับผ่านอาร์ซิงจํากัดกระแสนะครับเข้ามานะครับแล้วก็มาผ่านความต้านทานภายในชุดหนึ่งนะครับแล้วก็มาลงกาวตรงนี้นะครับเรียกว่ากระแสซิงครับดังนั้น r ตัวนี้จึงเรียกว่าเป็น R ซิงนะครับมาจํากัดกระแสให้ LED นะครับวิธีคิดค่า r ซิงตัวนี้นะครับวิธีคิดค่า r ซิงตัวนี้นะครับเราจะต้องคิดจากตรงไหนก่อนครับ วิธีคิดค่าอาซิงนะครับเราจะต้องหาความต้านทานภายในก่อนนะครับหาความต้านทานภายในนะครับนะฮะสูตรหาความต้านทานนะครับ R เท่ากับ b หาได้ไนะครับ R ก็คือความต้านทานนะครับความต้านทานไม่จําเป็นต้องเป็นรีซิสเตอร์นะครับเป็นทรานซิสเตอร์ก็ได้นะครับที่ขา c e ก็มีความต้านทานกันนะครับก็สามารถสูตรนี้มาคิดได้นะครับ อ่ารีซิสเตออันนี้ความต้านทานนะครับมีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ B ก็คือโวลต์นะครับมีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ I ก็คือกระแสนะครับมีหน่วยเป็นแอมป์สูตร R เท่ากับ B หารด้วย I นะครับเอา V C C ห้าโวลต์เดี๋ยวนะเราจะต้องหาความต้านทานภายในตรงนี้ก่อนนะครับที่พอร์ตสามนะครับพอร์ตสามนะครับทุกทุกขานะครับพอร์ตสามนะครับทุกทุกขาเนี่ยจะมี กระแสนิ้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งมิลลิแอมนะครับเมื่อผมได้ทําการวัดแล้วมีหนึ่งร้อยหนึ่งมิลลิแอมนะครับวิธีการวัดก็คือวัดจากไฟบ c c นะครับช็อตตรงๆเข้ามาที่ขาเลยขาพี่สามนะครับขาไหนก็ได้ครับมันจะได้กระแส1้อยหนึ่งมิลลิแอมนะครับส่วนพอร์ตหนึ่งส่วนพอร์ตหนึ่งนี่ก็จะได้กระแสแต่ละขานะครับ9ก้าสิ็ดมิลลิแอมนะครับและในนาตาชีนะครับบอกว่าแต่ละขานะครับห้ามซิงเกินห้ามซิงเกินยี่สิบนะครับ ขอให้ซิงคแค่20มิลลิแอมเท่านั้นนะครับแต่ละขานะครับทุกขาเลยนะครับทั้งพอดหนึ่งพอสามนะครับในด a t ตาชีตบอกว่าห้ามเกิน20มิลลิแอมนะครับต่อหนึ่งขานะครับเพราะว่าถ้าเกิน20มิลลิแอมมันจะเกิดความร้อนสูงนะครับอาจจะทําให้อาจจะทําให้ไมโครคอนโทรลเลอร์ไม่ทนนะครับอาจจะไม่ทนนะครับเพราะฉะนั้นให้ทําตามด a t ตาชีตนะครับคือไม่เกิน20มิลลิแอมนะครับต่อขานะครับอันนี้เราจะทําการใช้กระแสเพียง8มิลลิแอมเท่านั้นนะครับ เพราะว่าแปดมีแมสำหรับอุลตร้าเลสแล้วความสว่างสูงมากนะครับใช้แค่แปดมิแรมพนะครับทีนี้เราก็ต้องคิดตามั้านทานภายในก่อนครับที่พอร์ตสามีหนึ่งร้อยหนึ่งมีแมนะครับก็สูตรนะครับ R แล้ากับ B หารด้วย I นะครับ e หารด้วย I นะครับะ b c คือห้าโวลต์นะครับหารด้วย I I ก็คือกระแสนะครับกระแสไม่นะกระแสกระแสที่กระแสซิงครับ ที่เราช็อตตรงนะครับ5โวลต์จี้ตรงๆเข้าไปที่ขานะครับจะได้101มิลลิแอมนะครับ5โวลต์หาด้วย101มิลลิแอมนะครับ5โวลต์หาด้วย101มิลลิแอมนะฮะได้เท่าไหร่ครับโวลต์หามิลลิแอมได้เคโอห์มนะครับอันนี้หลักเคโอห์มนะครับอ่าส่วนนี้หลัก100โอห์มนะครับอันนี้หลัก10โอห์มนะครับ49.5โอห์มครับ49.5โอห์มครับอ่าตรงนะครับ BCC หารหนึ่งร้อยมิลลิแอมนะครับจะได้ความต้านทานภายในนะครับที่ขาา3นะครับสี่สิบเก้าจุดห้าโอห์มนะครับหมายความว่าเนี่ยขาา3นะครับแต่ราคาจะมีความต้านทานอยู่ภายในสี่สิบเก้าจุดห้าโอห์มนะครับก่อนจะลงกาวนะครับไม่ใช่ลงกาวตรงๆนะครับมันจะต้องมีความต้านทานภายในนะครับจํากากระแสไว้นะครับที่สี่สิบเก้าจุดห้าโอห์มนะครับอ่าเมื่อเราได้ความต้านทานภายในแล้ว เออไม่ได้แล for ้วไ,ได้ความต้านทานภายในแล้วนะครับทีน like ี้เราก็ต้องมาหาเออเราก็ต th ้องเออมาหาแรงดันตกข้อมความต้านทานรวมนะครับหมายความว่าอย่างไงครับแรงดันตกข้อมความต้านทานรวมหมายความว่าอย่างนี้ครับเออเออ led นะครับจะมีความเออจะมีแรงดันตกข้อมที uh ่หนึ่งจุดเจ็ดโวลต์นะครับจะมีแรงดันตกข้อมที่หนึ่งจุดเจ็ดโวลต์นะครับถึงจะสว่างนะครับถึงจะสามารถมีกระแสไหลได้นะครับ มันจะสว่างได้นะครับอ่ามันสว่างได้ที่1.7โวลต์นะครับอ่าเราจะต้องหาแรงดันตกค่อมนะครับแรงดันตกค่อมตรงนี้นะครับวัดจากขั้วคาโถดนะครับกับกราวนะครับถ้ามิเตอร์จับนะครับจะต้องได้เท่าไหร่ครับแรงดันตกค่อมอารวมนะครับหมายความว่าตกค่อมความต้านทานตัวนี้นะครับแล้วก็ความต้านทานภายในนะครับ อ่าทั้งสองตัวนะครับมันจะต่าตนวกลงกันนะครับรวมกันแล้วนะครับแรงดันตกค่อมตรงนี้เท่าไหร่ครับเอาห้าโวลต์ตั้งครับเอาห้าโวลต์เอาโวลต์มาห้าโวลต์ตั้งครับแล้วก็ลบด้วยบีตีีห้าโวลต์ตั้งนะครับแล้วก็ลบด้วยแรงดันตกค่อมเล็นะครับหนึ่งจุดเจ็ดโวลต์นะครับเท่ากับแรงดันตกค่อมแรงดันตกค่อมตรงตรงนี้นะครับตรงนี้กับตรงนี้นะครับ มี1.7โวลต์นะครับถ้า LED ติดนะครับแล้วตรงนี้กับตรงนี้นะครับมีแรงดันตกคล่อม3.3โวลต์นะครับมีแรงดันตกคล่อม3.3โวลต์นะครับอ่าเมื่อเ ah, รารู้แรงดันตกคล่อมแล้วนะครับทำไงต่อครับรู้แรงดันตกค้่อมแล้วนะครับแรงดันตกคล่อมรวมนะครับความต้านทานทารวมนะครับ3.3โวลต์นะครับทั้งภายนอกภายในนะครับความต้นานทานรวม3.3 อ่าดน3.3โวลต์นะครับทีนี้เราก็ต้องมาหานะครับว่าความต้านทานความต้านทานรวมนะครับมีกี่โอห์มนะครับสูตร R นะครับหาเท่ากับ B หารด้วย I นะครับเราก็อ่าเดี๋ยวนะวนตกข้อมตรงนี้นะครับวัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับจะมี3.3โวลต์นะครับ3.3โวลต์นะครับอ่าส่วนความต้านทานนะครับ เดี๋ยวนะเมื่อเรารู้ตรงนี้แรงดันถูกต้อง3.3โวลต์นะครับและรู้กระแสไหลนะครับทั้งเส้นนะครับ8มิลลิแอมนะครับก็เราก็สามารถรู้ค่าโอห์มได้ครับหาด้วย8มิลลิแอมครับโวลต์โวลต์หามิลลิแอมได้เคโอห์มครับโวลต์หามิลลิแอมได้เคโอห์มครับอันนี้หลักเคโอห์มครับอันนี้หลักเคโอห์มครับอันนี้อันนี้หลักร้อยโอห์มครับอันนี้หลักร้อยโอห์มครับอ่าก็เป็น412.5โอห์มนะครับ ถูกไหมครับ412.5โอห์มนะครับเห็นไหมครับความต้านทานรวมนะครับ412.5โอห์มถูกต้องนะครับทีนี้เรารู้ความต้านทานรวมแล้วครับเราก็เอาความต้านทานภายในนะครับมาลบกับความต้านทานรวมนะครับเอาความต้านทานรวมตั้งนะครับ412.5นะครับลบด้วย49.5ตรงนี้นะครับเราก็จะได้ความต้านทานของ R ซิงนะครับตัวยังไงครับความต้านทานรวมก็หมายถึง R ตัวนี้นะครับกับความต้านทานภายในนะครับรวมกันแล้วได้412.5โอห์มนะครับเมื่อได้412.5โอห์มนะครับเมื่อได้412.5โอห์มนะครับเราจะต้องต้องการรู้ว่า R t h i n เนี่ยจะมีความต้านทานเท่าไหร่นะครับเราก็เอา412.5โอห์มตั้งครับ412.5โอห์มตั้งนะครับแล้วก็ลบนะครับลบด้วยอะไรครับลบด้วยความต้านทานภายในนะครับความต้านทานภายในก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ หาพี่สามยี่เจ็ดเข้ามาจะมีความต้านทานภายในนะครับที่สี่สิบเก้านะครับสี่สิบเก้าจุดห้าโอห์มนะครับสี่สิบเก้าจุดห้าโอห์มนะครับเท่ากับความต้านทานของอาร์ซิงก็คือสามนะครเดี๋ยวนะสี่ความต้านทานรวมสี่ร้อยสิบสองนะครับจุดห้าโอห์มนะครับอลบด้วยความต้านทานภายในนะครับสี่สิบเก้านะครับจุดห้าโอห์มนะครับ ท่ากับเท่าไหร่ครับสามร้อยหกสิบสามโอห์มนะครับสามร้อยหกสิบสามโอห์มนะครับเดี๋ยวนะอันนี้ผมเขียนไว้เท่าไหร่ฮนะสามร้อยสองจุดห้าคิมพไม่ถูกครับไม่ถูกครับสามร้อยสองจุดห้า ความต้านทานรวมนะครับความต้านทานรวมมันก็จะมีทั้งหมด412.5โอหอ์ม412.5โอห์ม oh นะครับลบด้วย49.5โ oh อห์มนะครับความต้านทานภายในมี49.5โอห์ม oh นะครับจะได้ความต้านทานอาร์ิง3 6 3โอห์มครับถูกต้องนะครับ3 6 3โอห์มนะครับหมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่าอาร์ิงตัวนี้จะมี3 6 3โอห์มนะครับ จะมีค่า363โวห์มนะครับจะสามารถจำกัดกระแสเหลือ8มิลลิแอมป์นะครับเรา,าได้แล้วนะ363โอห์มนะครับทีนี้เราจะต้องหาค่าวัดนะครับหาค่าวัดว่าเราเวลาซื้อจะต้องใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับที่หาค่าวัดเนี่ยเราก็ต้องหาแรงดันตกข้ามาสิงก่อนครับแรงดันตกข้ามาสิงแรงดันตกขั้งตรงนี้นะครับ เมื่อเอมิเตอร์จับที่ตรงนี้ครับโทดกับพั้ว R ตรงนี้นะครับกับพั่ว R ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าแรงดันตรเข้ามาาริงนะครับเราจะต้องหาก่อนนะครับเรารู้แล้วนะครับว่ามีกระแสไหลผ่านเท่าไหร่ครับแปดมิแรมนะครับแล้วก็รู้ค่าอาร์ซิงว่ามีสามร้อยหกสิบสามโอห์มนะครับอาร์ซิงมีสามร้อยหกสิบสามโอห์มนะครับแล้วก็กระแสผ่านแปดมิแรมนะครับถ้ารู้สองตัวนี้แล้วก็สามารถหาค่าโวลต์ได้จากสูตร V เท่ากับ i คูนะครับ ส่ว b เท่ากับ i คูณ r ครับ b ก็คือโวลต์นะครับ i ก็คือกระแส r ก็คือโอห์มนะครับทําการคูณกันนะครับ i คูณ r ก็จะได้โวลต์นะครับก็เอาแปดมิลลิแอมนะครับคูณสามร้อยหกสิบสามโอห์มนะครับก็จะได้เท่าไหร่ครับดูก่อนนะครับเอา r สาร้อยหกสิบสามโอห์มนะครับตั้งครับสามร้อยหกสิบสามโอห์มนะครับ สามร้อยหกสิบสามโอห์มนะครับเออ่คูณด้วยกระแสครับกระแสเท่าไหรแปดมิลลิแอมป์ A นะครับคูณกันแล้วได้เท่าไหร่ฮนะโวลต์คูณมิลลิแอมปเอ่อเดี๋ยวนะมิลลิแอมป์นะมิลลิแอมป์คูณด้วยโอห์มนะครับก็จะได้ค่าออกมาเป็นมิลลิวัตต์เอ้มิลลิโอห์มเอ้เดี๋ยวนะค่ามิลลิแอมป์นะครับ แปดมิลแอมใช่ไหมครับแมิลลมิมตั้งคูณด้วยสามรสิบสามโอห์มนะครับได้สองพันเก้าร้อยสี่มิลลิโวลต์นะครับมิลลิแอมคูณด้วยโอห์มออกมาเป็นมิลลิโวลต์นะครับสองจุดเ้าศูนย์สี่โวลต์นะครับถูกต้องไหมครับสองจุดเก้าูนสี่โวลต์ถูกต้องนะครับแรงดันตกข้อมาซิงค์นะครับสองจุดเก้าูนยี่โวลต์นะครับแรงดันตกข้มตรงนี้นะครับมีสองจุด้าูนยี่โวลต์แล้วนะครับ ทีนี้เราจะหาค่าัตต์นะครับค่าัตต์ก็คือไงครับ P นะครับ P ก็คือ power นะครับมีหน่วยเป็นัตต์นะครับ V ก็คือวลต์มีหน่วยเป็นวลต์ I ก็คือกระแสมีหน่วยเป็น am ัตต์ก็คือเอาวลต์คูณด้วยกระแสนะครับวลต์คูณด้วยกระแสนะครับแรงดันตกข้อมซิงค์สองจุดเก้าศูนย์สี่นะครับเราก็จะได้วัตต์นะครับก็แรงดันตกข้อมตรงนี้สองจุดเก้าศูนย์สี่โวลต์นะครับ ถ้ามีกระแสไหลผ่าน8มิลลิแอมนะครับ v เท่ากับ v คูณด้วย i นะครับเอา v ตั้งครับ2.904โวลต์นะ2.904โวลต์คูณด้วย2.904โวลต์คูณได้กี่มิลลิแอมป์ครับกระแสไหลทั้งเส้น8มิลลิแอมป์นะครับคูณด้วย8มิลลิแอมป์นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับโวลต์คูณมิลลิแอมป์ได้มิลลิวัตต์นะครับ23มิลลิวัตต์นะครับ23.232นะครับ ตรงไหมครับยี่สามจุดสองสามสองนะครับใช้อาซิงนะครับขนาดยี่สามจุดสองสามสองมิลลิวัตนะครับในท้องตลาดนะครับไม่มีอาค่าสามร้อยหกสโอห์มนะครับก็ให้ใช้สามร้อยหกสิบโอห์มแทนนะครับแล้วก็ในท้องตลาดอาค่ายี่สามจุดสองสามสองมิลลิวัตไม่มีนะครับก็ให้ใช้ค่าหนึ่งส่วนแปดวัตต์นี่มันเล็กสุดแล้วนะครับ หนึ่งส่วนแปดบาก็หนึ่งบาทหารด้วยแปดนะครับก็ได้ร้อยี่ห้ามิลลิตต์นะครับเป็นเบอร์เล็กสุดนะครับให้ใช้เบอร์นี้แทนนะครับมันมากกว่าไหลเท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นเหลือเฟือนะครับมากกว่าห้าเท่าตัวนะครับห้าเท่าตัวฝ่านะครับมันมันสบายมากเลยนะครับคือการเวลาเราหาค่าวัดได้แค่นี้นะครับที่สามสิบสองจัมสองมิลลิตต์นะครับไม่ใช่เอาค่าตรงตรมาใส่นะครับ มันจะไม่ทนนะครับมันต้องเผื่อนะครับเผื่ออย่างน้อยๆยหนึ่งเท่าตัวนะครับแต่นี้เผื่อไปตั้งห้าเท่าตัวทนหายห่วงครับครับทนหายห่วงครับสรุปเลยนะครับสรุปก็คือใช้อาร์ซิงนะครับสามร้อยหกสิบโอห์มนะครับขนาดหนึ่งจุดส่วนแปดวัตต์นะครับหรือร้อยยี่ห้ามิลลิวัตต์นะครับซึ่งเป็นค่าเล็กสุดเลยนะครับดูนะครับ หมายว่าว่ายังไงครับเดี๋ยวันี้ผมก็จะเขียนไห้เลยนะครับใช้อาซิงนะครับอาซิงก็คือตัวนี้ครับอาซิงตัวนี้นะครับอาซิงก็คือสามร้อยหกสิบโอห์มนะครับแล้วก็เศหนึ่งนะครับส่วนแปดวัตต์นะครับได้มาแล้วนะครับอาซิงเรียบร้อยนะครับอ่าสรุปเลยนะครับ สรุปอาร์เนะครับตัวนี้คืออาร์เนะครับใช้ที่360โอห์มนะครับแล้วก็ขนาด1ส่วน8บาทนะครับก็เป็นเสร็จสิ้นนะครับจบแล้วครับก็ติดตามมัต่อไปครับขอบคุณครับ